จากกรณีที่มีผู้ร้องเรียนว่าถุงกระดาษที่ใส่ขนมโตเกียวทำมาจากเอกสารประวัติผู้ป่วยรวมถึงใบรับรองการเสียชีวิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีล่าสุดพลเรือปกครองมนทัศน์พลินโฆษกกองทัพเรือออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าถุงกระดาษที่ใส่ขนมโตเกียวทำมาจากเอกสารประวัติผู้ป่วยรวมถึงใบรับรองการเสียชีวิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสังกัดกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีโดยจากการตรวจสอบกับโรงพยาบาลได้รับคำชี้แจงว่าโดยปกติแล้วเวชระเบียนผู้ป่วยนอกจะถูกบันทึกผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ทั้งนี้ก็ยังมีเวชระเบียนบางส่วนที่แพทย์นั้นยังจำเป็นจะต้องใช้กระดาษในการบันทึกซึ่งในส่วนของเวชระเบียนส่วนที่บันทึกลงในกระดาษจะถูกจัดเก็บที่แผนกเวชระเบียนและห้องใต้ดินที่เตรียมไว้รองรับการจัดเก็บพร้อมระบบการรักษาความปลอดภัยเมื่อเวชระเบียนกลุ่มดังกล่าวมีจำนวนสะสมมากยิ่งขึ้นจะถูกส่งต่อไปยังจุดรอพักนอกอาคารโรงพยาบาลเพื่อทำการเผาทำลายต่อไปโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นเหตุมาจากระบบการจำกัดการเข้าถึงที่ไม่รัดกุมเพียงพอในบริเวณจุดพักรอทำลายส่งผลให้เวชระเบียนดังกล่าวถูกนำออกไปข้างนอกโรงพยาบาลโดยบุคคลภายนอกขณะนี้ผู้บริหารโรงพยาบาลกำลังสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการแก้ไขป้องกันและได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้กองทัพเรือขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยขณะนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งและกำชับให้ทุกโรงพยาบาลของกองทัพเรือกำหนดมาตรการที่เข้มงวดและรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกต่อไป